นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง ไม่ต้องส่งแล้วใส่เลย กล้องไม่ได้หันไปด้วย อ่ะไซส์ไม่ใหญ่มากรุ่นแขนทำแดดเดียวได้นะครับผม ปลานิลตัวเป็นโลเลย <laughs> อู้สุดยอดอี อืมเอาแล้วครับ อืมอยู่บ่มึง อยู่บ่อุ้ยดูน้ำหนักครับดูน้ำหนัก มันออกขึ้นมาก็ได้นะครับโอ้ยดึงดึงดึงอุ้ย อุ้ย รั้งครับรั้งต้องรั้งไว้ก่อน ตีนี่หาแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีกันทุกคนด้วยแล้วกันนะครับพาพี่น้องมาตีปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองหลวงนะครับอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับมาติดตามมาดูผลงานจะเป็นยังไง นะครับเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับไม่ได้ตีปลาให้ได้รับชมกันเลยมามาดูติดตามคลิปนี้ดูนะครับว่าผลงานจะออกมายังไงไปลุยครับ ไล่มาไม่กัดยังไง ช่วงเย็นๆเนี่ยมันไล่ดี ช่วงนี้มัน หน้าน้ำมันร้อน
ช่วงเช้าจ๋าๆกับ หัวค่ำนะครับ
ใช่ เช้าเลย หลังแปดโมงเก้าโมงเราไม่ค่อยเอา
ไม่ตากก็ไม่เข้าท่าเลยพี่ช่วงนี้
สาม ถามน้องที่อยู่แถวนั้นมันบอกว่าโอ้เขาเอาไฟจี้พี่
โอ้โหเอาเรือนะพี่
อืมตอนกลางคืน
ทีนี้มันก็ตายหมดเลยพี่
ไฟ เล่นมัน
นี้ปลายิ่งแหกว่าเดิมนะ
ไอ้พวกหากินแบบนี้แม่งมันน่าจะให้กรรมการหมู่บ้านจัดการ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง
สอง
ไม่ต้องส่งแล้วใส่เลย กล้องไม่ได้หันไปด้วย
เจ๋งว่ะพี่
นี่ไง ตัวมันใหญ่
เหยื่อสดนี่ของแท้เหรอพี่
<laughs> มันได้เปรียบ ได้เปรียบเหยื่อปลอมตรงที่ว่าหลายอย่าง
โอ้ท่า
<laughs> พอดีคุยกับน้องเขาอยู่นะครับก็เลยบริหารกล้องไป <laughs> คุยกันเพื่อนๆไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อ่ะไซส์ไม่ใหญ่มากรุ่นแขนทำแดดเดียวได้นะครับผมตัวนี้กัดห้าโอไปลุยต่อครับ เข้าปากเลยอะ ไม่มีโอกาสได้
อือหือ
อะไรเลยนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยตัวนี้
โอ้ใหญ่ด้วย
ตีเข้าปากเลยกล้องก็ไม่ทันเปิดเลย อือหืออือหือ เอามาไงวะน่ะ
เอาเรือไปเอาไหมพี่เดี๋ยวผมพายไปให้
โอ้ย
จะหลุดมั้งพี่
ตีเข้าปากเลยอะ เดี๋ยวนะให้มันให้มันดิ้นก่อน
ใหญ่งั้นน่ะพี่
โอ้ยโอ้ยดูดิ มันดึงออกโอ้โห
เรือไหมพี่ เรือนี่ไม่เป็นของลุงเขา
ก็ว่า ได้ล็อกไหม
ไม่ล็อก
โอ้โอเคโอเค thank you
เสียดาย
เฮ้ยน้องเขาไปเอาเรือ
หนึ่งนะ
มีดมีดมี มีดนะ ให้น้องเขาช่วย โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ มันคือมันมาบ่ได้ครับพี่น้องครับมันมันติดหญ้านะครับข้างหน้ามันเป็นหญ้านะครับดึงมาก็ขาดอย่างเดียวนะครับทั้งหญ้าแล้วก็เป็นอ่า เขาเรียกอะไร อ่า ผักกระเฉดน้ำอ่ะ อือหือ อยู่เปล่าไม่รู้นะ น่าจะอยู่อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องเขา ลงไปเอาให้ โอ้ยกดถ่ายไว้ทันจริงขว้างใส่ปากเลยตุ๊บเลย ไปละ ต้องเอาเรือลง ไม่งั้นไม่ได้เห็นไหม เห็นปะ เฮ้ยปล่อยสายให้ อยู่ว่าไม่รู้ ไม่ดิ้นเลยอ่ะ
อยู่พี่
เออ มัน ติดขนาดนั้นนะมันก็คงอยู่ยากอ่ะ
โอ้เสียดายอ่ะ
มันดิ้นเออขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใหญ่นะนี่
นั่นนะสักไม่ใหญ่มากก็สองโล สองโลกว่าๆเนี่ยเห็นตัวมันดิ้นขึ้นมาอยู่ กระโดดขึ้นมาอยู่ สักสองโลกว่าเนี่ย
เสียดาย
โอเค ไม่ถึงคาดมัน อืมครับฝีมือน้องเขายิง <laughs> ปลานิลตัวเป็นโลเลย <laughs> อู้สุดยอดดีอู้ปลานิลตัวเป็นโล โอ้โหชะโดก็เยอะปลานิลก็แยะ <laughs> อ่ะเดี๋ยว ส่งหมายนี่ต่อให้น้องเขานะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปยิงเอ้ยไปยิง <laughs> ไปตกทางอื่น <laughs> จะยิงกับน้องเขาซะละ <laughs> โอเคมันหมาน มีตามมีตาม ตามแต่ไม่กัด อื้อหือ ตามมาแต่บอกกัดครับบ่เอา มีโตอยู่นะครับเนาะ แต่มันแค่บอกกัดแค่นั้นเองครับ หมายนี่ โอเค เดี๋ยวเราก็ขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มันต้องกัดสักจุดแหละ โอเคมีแววปลากัดดีครับตอนนี้ เหมือนไม่โตครับ เหมือนไม่โตอยู่ทางขวานะครับเนาะ อืมอืมอืม ปลายังมั้งครับ ปลานิ่นหรือปลาคอหรือปลาชะโดครับ จะเดินล่องล่องเดินเหยื่อเบาๆซ่าๆครับ น้ำค่อนข้างที่จะตื้นอยู่นะครับเนาะ อืม อืมปลายังวะ มีอาการตลอดนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาข้อหรือปลาชะโดก็คงจะกัดแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลานิ่นมั้งครับ มีอาการที่กับบ่กัดนะครับ สงสัยมันล่อกัดช่วงแรกมั้งครับ ช่วงแรกนี่จะคงจะเอาดีอยู่ครับ ไปบอกกัดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หมายงามครับพี่น้องครับ ไป เปลี่ยนจุดกันครับ เอาละครับ แต่น่าจะเป็นตัวเล็กครับ <laughs> กัดบ่ถือครับ กัดจุ๊บ เหยื่อมันเสียงบ่ค่อยดังนะครับมันนอนตามมาตามมาแต่บ่กัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ นะครับ ตะขอเขียดสดติดใบพัดดูนะครับ เร่งให้มันสนใจเหยื่อมากขึ้นนะครับ มาดูกันว่า มันจะกัดไหม เขียดผมไม่เอาตัวใหญ่มากนะครับ เน้นกลืนเร็วนะครับเนาะ ใส่ใบพัดติดเขียดก็ยังบ่สนใจครับ สงสัยช่วงนี้มันอากาศมันร้อนนะครับเนาะ เพราะเวลาผิวหน้ามันร้อนแล้วปลามันบ่ค่อยอยากจะกัดขึ้นมากัดอะไร นะครับมีน้ำซ้ำ เขียดติดใบพัดผมยังไปติดใส่กับ ไอ้พวก ผักพวกเศษ หญ้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันเหนียวมากๆเลยครับผักกระเฉดน้ำเนี่ย เดี๋ยวพยายามต่อไปครับพี่น้องครับเปลี่ยนเป็นตะขอธรรมดานะครับเนาะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นลูกกบนะครับตัวใหญ่ๆเลย นะครับเป็นลูกกบ ใช้ตะขอ ห้าโอ นะครับ ตะขอธรรมดาแต่เปลี่ยนเหยื่อเป็นตัวใหญ่ขึ้น หืม หืม <laughs> ถือบ่เท่า ก็ถือว่าเขาบ่เดิน อืมถืออยู่ครับถืออยู่ ไปก่อน อืม ว่างนะครับ <laughs> เหยื่อมตัวใหญ่ปลามตัวน้อยครับ ว่างละ ฝนตกลงมานิดนึงครับพี่น้องครับ ตามอยู่นะครับแต่จะบกัดนะครับ เหยื่อใหญ่กันแล้วนะครับเหยื่อใบพัดกันแล้ว ไอ้ ใครจะคำนะครับพี่น้องครับ อ่ะเร่งหาผลงานต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดสักพักนึงนะครับ อุ้ย ปลาอะไรนี่ สะดุ้งตกใจเยอะครับ โอ้ตัวยังไงเลย กินกระชากเลยครับ หูย ไว้หนาลอกพระท่านครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่โคตร โอ้ย กินแบบเงียบๆเลยครับ บ่มีขึ้นบ่มีตามบ่มีอีหยังเลยนะครับกินแบบดื้อๆเลยครับ บ่มีแสงเลยเด้อพี่น้องครับ ออกจนค่ำเลยครับมื้อนี้ สงสัยคงต้องยกยอดไปมืออื่นแล้วนะครับ โอ้เสียดายตัวกี้นะครับ มันกินแล้วมันกระชากเลยครับผมเปิดหนาลอกพระท่านนะครับ นี่ครับข้อเสียของสปรินก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ข้อเสียของสปรินก็คือเปิดหน้าลอกไม่เร็วเหมือน รอกหยดน้ำรอก bait casting ทั่วไป นะครับ เพราะว่ารอก bait เนี่ยต้องกดตับเดียวมันก็เปิดหน้าลอกได้แล้วครับอันนี้ต้องง้างออกนะครับเนาะ เวลาปลากินมันกระชากมันอาจจะบ่ทันครับ เออเสียดายครับพี่น้อง <laughs> เอาโอเคมื้ออื่นพอกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ค่ำแล้วครับ อืมเอาละครับ บ่ถือ <laughs> ครับบ่ถือครับไปตามมานะครับ ก็จะเป็นปลาพอกครับ กัดเสียงแน่นครับ ตบเลย มันปลาคอซะบ่ อือหือปลายังครับนั่น ขึ้นหัวประมาณ <laughs> ขึ้นหัวเลยครับปลายังมั้งเนี่ย เออเบิ่งบ่ชัดครับ อืมเอาแล้วครับ อ๋อ อยู่บ่มึง อยู่บ่ อืมอยู่ครับอยู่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  อือโอ้ยกดคันกดคัน สงสัยต้องลงเอาแล้วล่ะครับ โอ้ยมีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก มีน้ำหนักครับตัวนี้ สงสัยผมต้องลงเอาครับ มันเอาขึ้นมาไ่ได้นะครับโอ้ยดึงดึงดึงโอ้ย โอ้ย ลังครับรังต้องรังไว้ก่อน ไม่กี่ไม้ใส่เลย โอ้โห น้ำก็บ่ลึกนะครับ ลึกอยู่ โอ้ มีสีมีหาแล้วครับ ตัวนี้ สามถึงห้าโล มีแน่นอน เดี๋ยวก่อน เอาขึ้นไปให้มันได้ก่อน จะเฝ้าคุย โอ้ โอ้อ้วนปักเลย อ้วนคักอ้วนแน่อ้วนปานคนตก อู้บังดุลาบังดุลา เอ้ย เมื่อวานในของเรียน มื่อนี้ของแท้ เอ้ย น่ากลัว ต้องออกแรงถึงสองมือ เพื่อสิได้ จุกรู เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบน ไปดูข้างบน ดูสิได้ ของไงมันบ่แม่นเล่นๆมันบ่แม่นง่ายๆ อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ มันบ่แม่นสี่มันบ่แม่นสามแล้วครับ มันต้อง หาแล้วครับรุ่นนี้ นะครับเนาะ ห้าหรือห้ากว่านะฮะเดี๋ยวช่างดูแล้วกันนะครับแบบเผลอๆมีหกด้วยซ้ำเนี่ย ฟู้ อู้ออกแรงมาสองมือครับพี่น้องครับ กว่าจะได้ ตัวยังไงแบบนี้มาเชยชมนะครับเนาะ ฮ่า เฮ็ดให้ข้าใจครับหมู่ว่านี่แล่นเขามากัดต่อหน้าต่อตาตั้มอุ้ยข้าใจเถอะเนาะก็เลยมา มองเก่านะครับนี่มาแรงแล้วนะครับนะตีได้บ่กี่ไม้ตีได้จักประมาณสองชั่วโมงเลยนะครับกับคำละบ่เกินสองชั่วโมงนะครับเพราะว่ามาประมาณสี่โมงแรง สี่โมงสี่โมงกว่า นะโอ้โหตัวนี้ตีไม่กี่ไม้ใส่ตุ้มเลยห้าโอนะครับกัดห้าโอนะครับเขียดสดเหยื่อเขียดสดนะครับตะขอกลมระบวยห้าโอนะใครอยากได้ก็สั่งได้นะครับผมมีจำหน่ายนะครับเฉพาะคนสั่งเท่านั้นนะครับไม่มีวางจำหน่ายที่ร้านใด นะครับใน ประเทศไทย <laughs> หรือว่าเชียงรายหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่ใดก็ตามไม่มีขายไม่มีวางขายนะครับนอกจากสั่งเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมีทั้งแบบติดตะกัวนะครับตะกัวก็สามกรัมนะครับ แบบไม่มีตะกัวก็มีนะครับผมแบบไม่มีตะกัวก็ชุดละห้าสิบบาทแบบมีตะกัวนะครับสามกรัมก็หกสิบบาทนะค่าจัดส่งต่างหากแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค วู้สำเร็จ อ่ากว่าจะหาพ่อครับพี่น้องครับโทฟี่ สุดยอด โอ้โหพระจันทร์ขึ้นแล้วครับค่ำแล้วครับดูตะขอนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับอ่ะดูแบบนี้ตะขอไม่ง้างเลยนะครับ อาจจะมีรอยตรงสลิงนิดหน่อยนะครับเราดัดได้นะครับนี่ครับ แล้วก็กันสวะหลุดเราก็ซ่อมได้นะครับ ใช้ลวดเป็นนะครับม้วนม้วนแล้วก็เสียบกันสวะเข้าไป เท่านั้นเองนะครับอย่างอื่นไม่มีปัญหาเลยนะครับใช้ได้ต่อนะครับสลิงตรง ปอกพลาสติกอาจจะแตกนิดนิดนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรก็ใช้ได้นะครับสลิงไม่ไม่เป็นรอยเลยไม่ขาด อาจจะมืดแน่นะครับพี่น้องครับนะครับดูนะครับศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะไม่ตัดต่อนะเดี๋ยวเกี่ยวเลย นะครับ ไม่มีกระสอบใส่ อ่ะหนึ่งสองสามปั๊บ ครับ ยังไม่ยังไม่เซ็ตยังไม่หยุด อ่าเรียบร้อย อ่าโอเคครับ นี่ครับ บอกแล้วว่าห้าโลแน่นอนห้าโลกว่าแน่นอน นะครับนี่ นะครับ ห้า ห้าจุดสอง ห้าโลสองครับผม โอเคครับพี่น้องครับคำแล้วเรียบร้อยนะครับไฟหัวกับโบได้ออกมานะครับต้องอาศัยไฟ รถนะครับอ่ะโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาลุ้นเข้ามาเชียร์กันว่าผมจะได้โทฟี่จะได้ปลาจะได้ผลงานมาฝากพี่น้องหรือเปล่านะครับเอ้ารถดับห้าขวบ <laughs> เอาผมยังครับพี่น้องครับลำลากันแบบมืดๆแบบนี้แหละครับเนาะอ่ะโอเคทริปหน้าอย่าลืมด้วยติดตามกันไว้นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปของผมด้วยแล้วกันนะครับช่องรอกลั่นคันโก่งนะครับเนาะเอามื้อนี้ลำลากันไปก่อนครับพี่น้องครับจนกว่าจะพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ See you.